ครับ สวัสดีครับผม ก็เช่นเคยครับผม ไม้เก่าไม้เดิมครับผม ก็หวัง จะได้ ปลาใหญ่ครับผม แต่บ่รู้ว่าจะเข้าหรือบ่เข้าครับผมเรื่องหนึ่งมีมีแท้ครับ มันขึ้นอยู่กับเหยื่อกับโชคครับผม ก็จะได้ลงหรอกครับผมผมก็มาฮอดครับผมมื้อนี้ก็ว่าสิลงหกสามคันหนึ่งครับผม ห้าสี่เพราะว่าเห็นปลามันขึ้นน้ำ มันบ่เข้าใกล้ครับผม สงสัยมันจะตื่นครับผมตื่นคนจั่งใดก็บ่รู้ครับผม มาแรกๆก็เคยเจอแล้วครับผม เบ็ดล่าครับผม ศูนย์แปดครับผมศูนย์แปดล่า เหยียดยาวจริงๆเลยครับ มื้อนี้ก็ ลองเล่นไปเรื่อยครับผม ก็ได้ออกมา พักผ่อนจั่งซี้ก็ สบายใจไปแบบหนึ่งครับผม หลังจาก ทำงานมาหนักแล้วครับผม ยังไงก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมันนะครับผม เดี๋ยวเตรียมอุปกรณ์แป๊บนึงครับผม ครับผม ก็สิลงหาซี่ครับผม ตะขอเลี้ยวครับผม ก็สิใส่เบ็ด ศูนย์แปดครับผมตัวนี้ ศูนย์แปดจุดแบนครับ บางครับบาง เพี้ยวเบาดีครับผม ของก็ว่ามันของหยังก็ชินุ นี่แหละครับผมก็ลองเบิ่งครับผม สิมาลองใส่เงียบนี่แหละครับผม เงียบนมปังครับผม เรื่องอยากขึ้นล่าแล้วครับผม บ่รู้มันจะเข้าบ่เข้าครับผมนี่มันล่าขึ้นขาวเต็มหมดเลยครับผม เป็นล่าหมดแล้ว เนี่ย เหลือตกมันนั่นครับผม ปลาบ่เข้าหน้าดินครับก็เลยโทษตก นี่ก็สิลองมาลองเบิ่งครับผม เป็นบาลานครับผม ลงไปแล้วครับก้อนหนึ่ง ลงเหยื่อไปแล้วครับสองก้อนครับผม แต่มีอาการปลาเขาอยู่ครับผมตอนนี้ ถูครับผม ดีก็ดีครับผมไปกระสูบครับผม กระสูบใส่สวยเลยครับผม นะครับ ใส่พ่อลาบเลยครับผม นี่นะครับคือขาดบ่ได้ครับผม บ่ได้เนื้อหนึ่งก่อนเนื้อหนึ่งครับผม สีก็ดีครับผมก็ดีไก่ชนครับผม สิบกรัม นี่ครับ ใส่สวยๆเลยครับผม ใส่งามเลยครับตัวนี้ ก็สุดจุดครับผม ครับผม เตรียมแดกจิ้งเดียวครับผม ปลา อีไทยครับผม ปลานกเขา กินเบ็ด ตะขอศูนย์แปดครับผม นี่แหละครับผม นี่แหละครับผม ไปไทยครับผม แต้มที่สองครับ ของชิงดิวครับผมก็เริ่มมากแล้วครับผมเดี๋ยวนี้ โอ้ยเบา อีกแล้ว ครับอีกแล้วครับผม แต้มที่สามครับผม ก็มาห่างๆครับผม ก็ถือว่ามากครับผม สวยๆครับผม ใส่สวยๆครับตัวนี้ ใส่เป่งๆครับตัวนี้ครับผม งามๆครับผมปลานกเขา ไปไทยปานเฮา โอ้ยว้าว หล่อนเสย เอาละครับผม มาแล้วครับ ใส่เป่งๆครับผมตัวนี้ครับผมโอ้ สุดยอดครับผม ตัวนี้นะครับผมตัวนี้กินเต็มปากเต็มคำครับผม นี่ครับ เป็นดังสีก แก้วแก้วครับผม อีกแต้มครับผม มาเรื่อยๆครับมาเรื่อยๆกำลังงามครับผมตอนนี้ อือ แต่ได้อยู่เนาะกิน โอ้ยครับผม กินนอนครับผมตัวนี้ โอ้ เอาดีครับผมขอข้างครับผม ลูกปลายี่สกครับนะ ลูกปลายี่สก หาแมวพอแมวต้องมาครับ ขอข้างตัวนี้ขอข้าง มาเยอะครับผม โอ้ ครับผม ลูกปลายี่สกอีกแล้วครับผมเนี่ย ไม่หรอกครับเตรียมที่สองครับผม โอ้แปลกอีหลีครับแม่บ่มีครับแม่บ่เข้ามา ทุนหายครับทุนหาย โอ้ย ปลาอีแปงครับผม แต่เพี้ยนหน่อย โอ้ย มันปลาหยังสนุก ว้าว เอาอีกแล้ว จะตายตั้งอีกแล้ว เอาจูงไป จูงไปใส่ก็จูงไปลวกกันน่าสันเนี่ย ตัวจูงอ่ะ โอ้ย มันแต่เพี้ยนครับผม ขอปักไตตั้งหากครับผมตัวนี้ เอ้ยขอ พักเครื่องกันครับผม แบตออนแล้วครับผม เดี๋ยวสิถ่ายปลาล่มให้เบิ่งครับตอนแรกครับผม ลืมชาร์จแบตครับผม ตอนพบครับ ช่วงที่สองครับผม แดดลมตกแล้ว หาซี่เช่นเคยครับผม นกจนปวดแขนนั่นแหละมันแต่ปลาตัวน้อย อืม อย่างมันวะ โอ้ ว่าวครับผม เอาแล้วครับผม มาแล้วครับ โอ้เลี้ยงดีครับผมปลาตัวนี้ นะครับผม เลี้ยงดีครับ ใส่เป่งๆครับผมตัวนี้ ปลานกเขาใส่งี้เลยครับผม ลงไปกับผ้าแลนเลยเด้อครับผม <coughs> เอาอยู่แล้วครับผมโอ้หลุด ตัวนี้เป่งๆครับผมโอ้เสียดาย อย่างนี้เลยครับตัวนี้ ลงไปกับทุนเดือนเลยเลยครับ โอ้หลุดอีกแล้ว ยังวะ ยังยากว่าไป หวานซ่อน ไม่หรอกครับผม แม่งทำกล่อง ใส่สวยๆครับ นี่แหละครับผม โอ้ยสุดยอดครับผมตัวนี้ครับผม ใส่เงี้ยเลยครับ อือครับผมปิงปิงครับผม ใส่จัมโบ้ครับผม โอ้โหไปไทยครับผม ปลานกเขา สามนิ้วเลยครับผม โยนเงียล่มกับพัดไปตัวติดตัวแดนครับผม โยนไปตรงเก่าจักเทียครับผม โยนเงียนะ นั่นแหละครับผม โอ้ย ไปแป้งใหม่ครับผมแต่เพี้ยนหน่อย ติดเสยครับผม มึงเดาไม่ยังครับผม เป็นปลาหน่อยครับ ไปไทยกันกัน นึกว่าไม่ยังครับยกเบิ้งซื้อติดเลย ไม่อีกแต้มครับผมเบื่อไทยครับผม กดบ่ทัน มาแล้วครับ แสงงามครับผม คำมากินลีลาครับผม ช่อนครับผม ช่อนครับผมช่อนช่อน นี่แหละครับผม อันรูปแบบครับผม ก็บ่เงี้ยครับผม แต่ก็ถือว่าโอเคครับผม ใส่สามสี่ขีด ไม่แต้มครับผม ใส่สวยๆ ปลานกเขา ไม่แต้มครับผม ไปอีแป้ง แต่เพี้ยนหน่อยครับผม ครับผม ปลานกเขา ครับผม ปลาร่วมครับผมมื้อนี้ครับผม ก็ ถือว่าโอเคอยู่ครับผม ก็พอได้ เหยียบได้ถอดอยู่ครับผม ช่อนหนึ่งครับผม กระสูบหนึ่งครับผมเนี่ยก็ดีครับผม ก็ดีเหล็ก ครับผม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์มันนะครับผม กันมาคลิปนี้ครับผม พอได้หาอยู่หากินครับผม โอกาสหน้าพอไหมครับผม ครับสวัสดีครับ